โอ้เราเดินไปสะพานไม้นะครับ เพื่อไปเข้าสวนกัน สวัสดีครับพบกับ นิคมลุยสวนนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ บ้านนาคลองนะครับตำบลตานีอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับจะพาไปชม บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับที่ทุ่งนา บ้านนาคลองนะครับเดี๋ยวไปชมด้วยกันครับ เรามาไม่ได้ติดต่อไว้เลยนะแต่ว่าพอเห็นบอกว่าเอ้ยมีบ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ที่นี่
อืม
ก็เลย
อยากเห็น
อยากเห็นอยากถ่ายทอดไปให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับว่า ได้ยินข่าวว่าทำมานานแล้วด้วย ก็อยากเห็นบรรยากาศ การลงมือทำจริงๆนะครับ แค่เดินมาก็ได้ฟิลแล้วอะ
ได้ที่สงบเนาะ
เย็นสบายเลย
อืม
เหมือนมันมีความชุ่มชื้นอยู่ในดินนะครับนี่
ดูทางเข้า
ดูทางเข้าต้นมะม่วง
โอ้ต้นมะม่วง
เป็นระเบียบ
อืม
เรียบร้อยมากครับ
ทำไมมันเอ็นไปทางเดียว
<laughs>
มันเอ็นไปฝั่ง
ครับ
หรือว่ารับแดดเหรอ
นี่เป็นวันที่ 5 มกราคม 2564 นะครับ ต้นปี 64 ที่เรามา สถานที่ตรงนี้นะครับ นี่เป็นคลองเป็นเหมือนเป็นคลองไส้ไก่เลย
อืม
เราเดินมาเลียบคลองมานะครับ แล้วก็มีบ่อบัว
ไปดู โอ้ฝั่งนี้ซ้ายมือ
นี่
บัวเยอะเลย งามแท้
มีหน้ามันมีความเย็นนะ
อืม ป่าบน
โอ้โหเย็นมากเลย ชม
เย็นมาจากน้ำนี่นะโอ้
เย็น อุโมงค์ต้นไม้
อืม ตรงนี้แบบนี้ <laughs> ตรงนี้ตัวเย็นเลย
โอ้ ขนุนนะครับ กับพื้นเลย
เดี๋ยวลูกมันคงจะโตขึ้นเยอะ
เสียงนก ร้องจึ๊กจึ๊ก
น่าจะปลูกมาหลายปีแล้วบอก
น่าจะทำมาหลายปีนะครับสังเกตจากต้นไม้
อืม
ต้นมะม่วง
สระบัวเต็มเลย แล้วก็
มีน้ำทั้งปีเลย
มีน้ำทั้งปีใช่
นี่น่าจะเป็นบ่อใหม่นะครับที่เราเดินมา มีบ่ออยู่ซ้ายขวาเลยนะครับระหว่างทางเดินมา เราเดินมาประมาณสักร้อยกว่าเมตรแล้วนะครับนี่
เออดูน้ำตลอด
มีน้ำตลอดเนี่ยสองฝั่งเนี่ย มีบ่อน้ำใหญ่เลย ฝั่ง ซ้ายนี่ใหญ่มาก
แนวยาวเลย
นี่น้ำเขียวเลย
ไปทั้งปีเลย มันเอามาทำรังแบบไหนคะ
มดแดงมดแดง
อืม
ไป
เป็น
จะเดินไปหาเจ้าของบ้านนะครับตอนนี้
เป็นก้อนงามจ้ะ
บรรยากาศนะครับพาท่านผู้ชมนะครับ เห็นบรรยากาศ
นี่ บักนาว
กิจพอเพียงจริงๆนี่มะนาว
โรยจริงๆเลย โอ้โฮ สระน้ำเลยมาถึงทางนี้เลยนะ
สระน้ำเลยมาถึงตรงนี้เลย
นี่ทางนี้ซ้ายมือไหม
โอ้นี่
<chuckles> มันยาวมาถึงนี่เลยอะ
คลองใหญ่มาก มันเชื่อมกันอ่ะมันเป็นทางยาวแล้วก็มีสระน้ำรอบนะครับซ้ายขวา
เออ
นี่เราเข้ามาถึงตรง บ้านแล้วนะครับ
อืม อุ๊ย
ว้ายมีแขกมาต้อนรับแล้ว
ดีค่ะ
เจ้าของบ้านนะครับ ดูอาณาจักรของ คุณตานะครับ นี่นะครับเข้ามาเข้าบริเวณบ้านแล้วนะครับ
บริเวณบ้าน
สวัสดีครับ
อยู่เข้า
วันนี้ผมอยู่กับคุณตาชัยแล้วก็คุณยายสวยนะครับซึ่งเป็นเจ้าของอาณาจักร เศรษฐกิจพอเพียงนะครับใน ตำบลตานีนะครับ
อืม
อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์วันนี้เป็นจังหวะครับที่ได้มาตรงนี้ก็ถือว่าโชคดีของ ผมแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยนะครับที่จะได้ชมการทำเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียงที่สุรินทร์แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอเริ่มจาก คำถามที่จะถามคุณตาก่อนนะครับว่าออกมาอยู่ตรงนี้กี่ปีแล้วครับ
ครับ โอ้ก็ตั้งแต่ ปีพ.ศ.
42เริ่มออกมาเด้
42
จ้ะเริ่มออกมาจากเพิ่นเป็นจากเป็นผู้ใหญ่
ตัวนี้รอบสองแล้วครับรอบสองแ
จ้ะ
โอ
ต่แรกๆก็มาตั้งแต่
้
ลูกยังน้อยอยู่
ปีพ. ศ. 23
23นี่คือออกมาอยู่ไฮอยู่หน้าเนาะ
ออกมาอยู่แบบ
ครับ แล้วก็
โอ้
บ่ได้อยู่ถาวรนะ
เขาก็ขอไปเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ ในวาระ5 ปีนะ4 ปี
จาก23กลับไปเป็น
เจอ
ที่แรกออกมาอยู่พศ23นะครับคุณตาแล้วก็มาไปทำงานการเมืองคือมาเป็นผู้ใหญ่บ้านจน
ครับ 35นี่เขาไปบ้านไปเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ 23พศ23ก็ถึง35พอ35ก็เข้าไปอยู่บ้านอีก
ครับรอบ
แล้วก็กลับมาใหม่ตอนปี
42
42นะครับ
ถึงปัจจุบันนี้
ถึงปัจจุบันแต่ก็คือทำเรียกว่าทำเริ่มตั้งแต่พศ23นั่นแหละครับนี่ก็ปี64นะครับ2564ก็ถือว่าโอ้40กว่าปี
3 4 3 5 3 6 3
คลองน้ำคลองอะไรนี่มาจาก ตั้งแต่ปี23เลยครับที่ผมเดินผ่านมาเมื่อกี้นี้
มันเป็นของธรรมชาติ
คลองน้ำธรรมชาติ
โอ้คลองน้ำธรรมชาติ
ที่มีประวัติศาสตร์มาแต่ดั้งเดิม
โอ้คลองที่ฟังนี่ครับที่ข้าง
อืม
ก็
ล่างเห็นนี่ที่ยากมาอยู่ฝั่งขวามือเนาะ
จ้ะ
แต่ก่อนนี่ก็บ่มีผู้ใดกล้ามาอยู่แถวนี้
ใช่มือ
โอ
เด้
มั้นแห้ง
ครับ
มัน
ได้อยู่ยากยาก
รุนแรง
บ่
อื
แต่
เฮ็ด
โอ้
กี้ผู้ใดมาทวงก็บ่ได้เดะ
ครับ
มาหยอกมาเล่นก็บ่ได้
โอ้ครับ
มันต้องมีนอนบ่ได้เลยแหละภายใน
เฮ็ดดี
โอ้
ที่มาหยอกมาเฮ็ดว่าโอ๊ย
มี ชาวบ้านเขาว่าบ่โอ้คือออกมาอยู่จั่งซี้จั่งซั้นมีบ่
เขาว่าอยู่เขาว่าคือมาอยู่ได้
บ่ อืม
เขาว่าผีบ้ามาอยู่
ครับแล้วสองตายายนี่อยู่จั่งซี้เลยบ่ครับตลอดเลยบ่
ก็อยู่มันเข้าบ้านยากคือนามันไกลแต่กี้สมัยมันเป็นคลองน้ำ
มีอืม
ไหลงัวไหลควายมาก็ยากเดะ
โอ้ ครับโอ้จุดเริ่มต้นคือมาอยู่คือว่าโอ้ครับ
ลุยน้ำมา มันมาลำบากอยู่ไกลวันเถาะนาไกล
มาลำบากมาลำบาก
จุดเริ่มต้นก็คือนาไกลบ้านก็เลยออกมาอยู่บ้านถึงได้ทำเศรษฐกิจพอเพียง
นาไกลบ้าน จั่งได้มาอยู่จั่ง
ครับ
ครับ
ซี้แหละ
เรานับมาจากหรือว่าจริงจังมาตลอดเลย
จริงๆ
ครับครับก็จริงจังมาตลอดก็นี่ล่ะมาเฮ็ดปี42นี่คือ
เต็มที่เลย
เต็มที่มาตลอดบ่มีภาระอย่างอื่นนะ
คือมาอยู่
ระบบจริงๆก็คือวางไว้ตั้งแต่ปี
23
23นั่นแหละคุณตาได้ยังเนี่ยครับจากอยู่หม่องนี้นะครับ
ความจริงก็ได้ ตามที่ได้นี่ได้หลายได้ รายได้ก็เกิดขึ้น
อืม
ได้ขยายซื้อที่นา
อืม อืม
มา2แปลง3แปลง
ครับคือเฮ็ดหยังก่อนเริ่มจากเฮ็ดหยังก่อนมาอยู่นานี่แหมเริ่มจากเฮ็ดหยังก่อนเป็นเกษตรเลย
คือผมส่วนมากก็สิปลูกผักเป็นหลักนะปลูกผัก
โอ้ปลูกผักพวกผักกาดผักหยังนี่บ่ครับ
ครับ
ปลูก
สารพัดเลยครับผม
บ่
เออ
อ๋อที่ว่าขุดหนองไว้นั่นบ่ครับที่ว่าผมย่างมานั่นบ่
เออครับ ปลูก
จักขุดหยังไว้
โซนนั้น ครับ
เลี้ยงปลา
ก็ได้กิน
โอ้
แต่ว่าภัยธรรมชาตินี่ล่ะมัน
ปลานี่ก็ได้หลาย
ครับ
เฮ็ดบาปหลาย
อืม
<laughs> เลี้ยงปลานี่ก็ออกตลอด
โอ้
แต่กับเพิ่นนี่ก็สู้ตลอดสู้จะ
อืมสูงแรง
ปะเออ
ทุนหายก็สู้โอ๊ยจักว่า
อืม
จะเริ่มใหม่
สู้แบบใดเลาสู้แบบว่า
คุณตามีทายาทบ่ครับมาช่วยเฮ็ดจั่งซี้บ่มีบ่
ก็อยู่กับลูกบัดนี้ก็ลูกเขาก็ว่าโอ๊ยบ่เฮ็ดนำดอกพ่ออยู่ไปเขาก็เลยพากันไปเฮ็ดงาน
อืม ครับ คุณยายบอกว่าอยู่กับลูกมีทายาทมาช่วยทำแต่ว่าเขาเบื่อเนาะเขา
อือ เขาเบื่อ
เบื่อ
ก็เลยต้องเข้าเมือง
เข้าเมือง
เขาว่าแบบว่าเขามาอยู่กับปีใดก็มีแต่น้ำท่วมน้ำท่วมพอพาลงทุนหยังมันก็
อืม โอ้ครับ
คือผลพลอยได้มันก็คือสูญไปกับน้ำกับหยัง
อืมครับ
ซี้แต่ว่าพ่อแม่บ่ท้อแท้คือเขาไปก็เรื่องของเขา
ครับ
<laughs> เราก็สู้ไปตามที่เฮ็ดได้ว่าซั่นเถาะซุ
<chuckles>
ครับโอ้นี่คือสุดยอดนะครับสุดยอดของคุณตา
มื้อนี้ เพราะว่าบ่หนีคือว่าลูกว่าอุ๊ยแม่อยู่ไปหยังมันก็บ่ได้
อืม
เข้าบ้านไปก็ว่าโอ๊ยบ่เข้าดอกแม่บ่เข้าเข้าไปก็มีแต่ความวุ่นวายแม่บ่อยาก
อืม ครับมีลูกจักคนครับ
2-3คนนี่แหละ
3คนมีแต่ผู้ชาย
แต่ก็บ่อยากยุ่งวุ่นวายกับโลกทางนอกคือว่าเฮ็ดกินไปจั่งซี้เรามีหยังเราก็กินไป
โอ้ 3คน อืม คือ เริ่มต้นก็คือปลูกผักเนาะที่แรกเนาะ
ครับผักเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่
บัดนี้ก็
เลี้ยงไก่
โอ้แล้ว
ไก่นี่
โอ้
ไก่นี่ก็
เป็นต้น
ปีสองปีมานี่ก็พลอยได้นำเขาหลายไก่
ไก่บ้านหรือไก่พันธุ์ครับ
ไก่บ้าน
ไก่พื้นเมืองครับ
โอ้ไก่พื้นบ้านเรานี่นะครับวิธีการเลี้ยงก็
นี่ล่ะมันมาประสบภัยช่วงนี้แรง
อืม
ไก่นี่มันสิไปนำน้ำหมด
ครับผมจะ
แล้วก็มีภัยคืองู
โอ
งูเห้ลือมนี่มาตลอดเลย
งูเหลือม
อันนี้เป็นแบบธรรมชาติ
จ้า
ครับกินไก่
งูเหลือมตัวทอเสานั่นน่ะหลักเสายูคาที่ติดเขาติดป้ายไว้ขนาดนั้นแหละ
ครับอืม ครับผม ครับมัน
มันใหญ่ส่ำใด
อืม
บาดนี้สิมีงูหลามเด้
ครับ
งูหลามงูเหลือมมานำกัน
งูหลามมาอีกเด้บาดนี้
ครับ มันนี่ไก่นี่ประมาณจักโตครับ
อุ้ยกลายเป็น
ไก่นี่เป็นแม่พันธุ์นี่100กว่าแล้วครับ
โอ้ย
โอ
สิว่า
เฉพาะแม่
้
เว้าหลายมันก็เป็นร้อยอยู่แม่
พันธุ์
เป็น
พันธุ์แต่ลูก
แม่พันธุ์นะครับ ไม่รวมลูก
บ่รวมลูก
บ่
โอ้เลี้ยงเป็นฟาร์มเปิดเลยบ่ครับ
เป็นฟาร์มคือปล่อย
ปล่อยไปใน
ปล่อย
ธรรมชาติเลยได
ท้องนาเลย
ครับ
แล้วพื้นที่อีดีนี่ของคุณตานี่กับคุณยายนี่จักไร่ครับอยู่นี่
ทีนี้มันประมาณ20 กว่าไร่
22 ไร่
22ไร่แต่ว่าโอ้บันดาลเป็นแบบปลูกพืชผสมผสานนะครับ ผมมานี่ก็ถึงนี่คือ
สารพัด
ปลูกไปทั่วทีป
อันนี้ที่ตรงนี้นี่เป็นที่ของเจ้าของกันบ่ครับฟังซ้าย
แม่น
จ้ะ
มาหมดเลยครับ
นาคุณตาติดกับ ที่ติดกับห้วย
กับหวยมัน
เรียกว่าห้วยห้วยเอิ้นห้วยหยังครับอยู่นี่
กุดมะนาวครับกุดมะนาว
อ๋อห้วยกุดมะนาวนะครับการทำเกษตรแบบผสมผสานแล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงของคุณตานะครับ มันนี่ก็เห็นหน้าไปนำน้องเพชรหน้าปลูกผักเลี้ยงสัตว์
จ้า
ครับ
ครับครบวงจรนะครับ
ปลูกผัก
ประมงได้ประมงก็เลี้ยงปลา
อ๋อประมงน้ำประมง
ปลูกผักก็เปลี่ยนหมุนไปเรื่อยเด้
เลี้ยงปลา
ไปเห็นว่าผักพายมันดีก็ไปเอาผักพายมาปลูกผักพายนี่เฮ็ดได้กำไรดีเด้แต่ว่าสองตายายมันสู้บ่ไหว
อืม โอ้ อืม แห้ง
คือเอาหุ่นต้องเอาหุ่นคือเฮาเฮ็ดนา
ครับอืม
ปีลงมาปีแรกปีที่แล้วนี่โอ้ได้กำไรดีอยู่
ครับ
ได้หลายอยู่
อืม
แต่ว่า
ปีที่แล้ว
ครับผม
ผักพายมันกิ
ได้หลาย
ครับ
ตอนแรกไปถามนั่นกิโลละหมื่น
อืม โอ้ผักพายนะครับผักพาย
เม็ดมัน ไปถามโลละหมื่นก็โอ้ยเฒ่าโยไว้ก่อนเฮามันแพง
อืม ถูกกล้าลงทุน
ผักพายมันคือผักอะไรคะ
มันแพงโพดก็เลย
ผักช้อนผักช้อน
ผักช้อน
อืมผักซ้อน
พูนปลูกไว้แต่ว่ามันไหวนั่นแหละเพราะว่าสองตายายก็สู้บ่ไหว
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
สู้บ่ไหวเลยก็ปล่อยเลยนะ
นี่คือนักธุรกิจตัวยงเลยนะ <laughs>
บ้านนี้ บ้านนี้
อืม
ไปใหม่อีกรอบใหม่ไปหาใหม่เขาว่า7,000ก็อยู่โอ้ยถ้ามันแพงโพดอย่าท่านเอา
เออ อืม
เขาเลยให้5,000
อืม
เขาว่ายายอยากได้แห้งหลายอยากได้
ครับ ครับ
เขาให้5,000โลละ5,000เอามา2โล 10,000
ครับ อืม
เอามาวานโลนึงได้ไร่นึงแต่ดีเด้
ครับ ก็ ครับคันผมสิมาเริ่มต้นใหม่จังซี่ได้บ่ครับผมมาเฮ็ดเกษตรคือคุณตาจังซี่ผมมานี่ผมสิเริ่มต้นอย่างนี้มันสิสายไปบ่
เริ่มแบบใด
บ่สายครับบ่สาย
<laughs>
โอ
เริ่มต้น
คันมีค้วามขยันมีความมานะว่า
เออ แม่นคันมี
ผักน้ำผักที่ใส่น้ำนี่ถ้ามีแหล่งน้ำได้มันจั่งสิเฮ็ดได้
เออ
อืม
ถ้าบ่มีแหล่งน้ำนี่ก็เป็นเรื่องยากนะครับ
เริ่มต้นก็คือต้องมีแหล่งน้ำนะครับท่านผู้ชมครับคุณตาบอก
ท่านบ่มีแรงน้ำอยู่บ่ได้ดอก
น้ำสระนี่
อ๋อ
บ่สามารถเฮ็ด
บ่ขวบเด้
บ่ได้เลย
ไม่พอนะครับคุณตาคือมีตัว
เออ
ลำห้วยเสริมถึงทำได้
ครับตัวนี้มันจั่ง
ถือว่าเป็นโชคดีได้อยู่ใกล้แหล่งน้ำด้วยนะครับวันนี้ก็คือ
แต่กำไรดีถือว่าคุ้มค่า
มานี้ ครับผม ครับผมตอนนี้ถามเป็นความหูของคนอยากมาทำเกษตรเนาะ
บ่ จ้ะ
ครับ
ถามเพื่อท่านผู้ชม
อืม
เรารายได้ต่อปีนี่ที่อยู่ใน20ไร่นี่ปัจจุบันนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
เพราะคันบ่ประสบภัยก็
มันก็รายได้พออยู่ได้
ข้าวเฉพาะข้าวนี่มันก็สิได้
อืม
ประมาณ100กว่ากระสอบนี่ 100กระสอบ
โอ้ต่อปีครับ
100กว่ากระสอบปานเด้บ่แม่นกระสอบปุ๋ย
อืม ครับ
คันผมขายไก่ก็
บอก
ผมสิขายอยู่ตลอดเดือนหนึ่งบ่ต่ำกว่า 3,000 ถึง 4,000 อยู่
เดือนหนึ่งนี่
เดือน
ไม่รวมอย่างอื่นนะครับผักนี่
บ่ขาด บ่รวมผักบ่รวม
อันนี้บ่ได้เฮ็ดบัญชีไว้เนาะ
ครับ
บ่ได้เฮ็ดคือแบบบ้านๆ
อ๋อ
ผมแต่ก่อนผมเฮ็ดอยู่
อยู่บ้านๆเลย
แต่ว่ามีเงินซื้อกินซุมื้อวันเถาะหมุนเวียนนี่
ก็ <laughs> บ่ขาดบ่ขาด
มันก็
โอ
บ่ได้ค่ะเดี๋ยวก็
้
ก็
ได้
ครับ
รายได้ก็มีมาตลอดนั่นล่ะ
มีรายได้ทุกวันนะครับเดือนหนึ่งเนี่ยเฉพาะไก่นะครับไม่รวมปลาป้านี่ขายบ่ครับได้เลี้ยงขายบ่
ก็ขาย
ปลานี่ แต่เดี๋ยวนี้บ่ได้ขายดอกเพราะว่า
ที่มันประสบภัยนี่ล่ะ
มันออก
อ๋อประสบภัยครับผม
มันก็มีพืชอีก
แล้วก็ อ๋อ
อย่างหนึ่งคือยายไปเห็นเขาเลี้ยงบัว
โอ้
ไปเอาบัวมาปลูก
บัวแดงบ่ครับ
จ้ะ
เบื่อเด้
อ๋อครับแล้วก็ปลูกผักเนาะมันนี่
บ่แม่นบัว
ก็
ผัก
นั่นเด้เราเอามาปลูกใส่ถัง
อ๋อบัวแดงเล็กๆกันนะครับ
จ้า
มาเลี้ยงในถังดำ
อืม เราปุ๋ยนี่เฮ็ดอินทรีย์หรือว่าเฮ็ดเคมีนำครับ
นั่นคือผมเฮ็ดนั่นล่ะนั่นน่ะ
เฮ็ดปุ๋ยหมักบ่ได้ใส่
โอ
นั่นผมกำลังปลูกแต่ผมสิไปปลูกพริกนี่นะ
้ ปุ๋ยหมัก ครับผมได้แล้ว
ปุ๋ยอันเคมีบ่ค่อยได้ใส่ดอก
โอ้บ่ค่อยได้ใส่แล้ววัวดิครับวัวได้เลี้ยงบ่
คือ งัวบ่ได้เลี้ยงเพราะว่าลูกเขาว่าอย่าเลี้ยงเถอะมันลำบากหลานอีก 4คน
โอ้ครับ ครับผม
แต่ก่อนนี่ผมเลี้ยงปีละ
เลี้ยงหลายอีหลี
ผมเลี้ยงน่ะ30ตัวน่ะงัว
อืมครับผม
โอ๊ยสมัยแต่กี้มัน
ผมก็ว่ากำไรน้อย
โอ้ครับผม
ถูกเนาะ
มันราคางัวก็ถูกผมก็เลย
ครับคุณตาอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
62แล้วครับ
62คุณยายเหรอ
ก็สิ
60
60อ๋อห่างกันอยู่2
60ครับ
ปี
จ้ะ
ฝั่งนู้นฝั่งหุรับขึ้น
มันม่วงญี่ปุ่นน่ะ
ข้ามห้วยไปก็มีนะครับคุณตาปลูกถั่วลิสงแล้วก็
มัน
มันเทศญี่ปุ่นแล้วก็แตงโม
แตงโมครับ
โอ้
กำลังงอกกำลังขึ้นกำลังขยาย
โอ้พริกแต่เฮ็ดแบบนี้เบิดปีเลย หน้านี่กระจ่างเขาเฮ็ดบ่ครับ
ตลอดตลอด
บ่
หน้านี่ก็เฮ็ดเองบ่
สองเฒ่านี่หวะ
สองเท่ามันบ่เป็นเรื่องยากนะ
หน้า บ้านนาคองนี่เพิ่นเฮ็ดหวานหรือว่าเฮ็ด
หว่านครับ
หวานเนาะ
หว่านก็มือ
โอ้
บ้านมันเป็นเรื่องง่าย
เดียว เกี่ยวก็มือเดียว
มือเดียว ครับผมแต่ว่าหลักๆเขาก็มาผืนหมุนเวียนจังซี่เนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวเราจะได้ชมอาณาจักรของ คุณตากับคุณยายนะครับชมอาณาจักรที่บ้านนาคองกันนะครับวันนี้นิคมลุยสวนพามาลุยถึงสุรินทร์นะครับเดี๋ยวชมว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวแต่ว่าวันหนึ่งคงจะไม่หมดนะเอาเท่าที่ได้นะครับวันนี้
มันบ่มีหยังสิ
ไปดูกัน
ก็มีเพาะต้นไม้ขายนำผมก็เพาะ
เบิ่งหลายดอก
โอ้พอ
ต้นไม้ขายไปนำเด้
มันบ่หลายนะ
ครับไปดู
โอ้ยบ้าจูจา
<laughs> คุณตาชัยนะครับ เอาไปเดิน นี่เป็นบ้านนะครับนี่เอานอนไซครับนี่
ย้อนดูหลังนี่ครับ
นี่คือหลังใหญ่นะครับหลังใหญ่
นอนอยู่นำเด็กน้อยนำหลานอยู่หั่นแหละ
โอ้มีหลานมาอยู่น้ำอยู่
หลานสี่คน
หลาน 4 คน 4-5 คนไปเรียนอยู่นางรองคนหนึ่ง
โอ้ยเราจะอุ่นแล้วแบบนี้ นี่คือโรงครัวโรงครัว เราเข้ามานี่มันเย็นเนาะตาเนาะ
โอ้โห
เข้ามานี่มันเย็นมันซุ่มนะดินมันซุ่ม
โอ้ยเฮ็ดแบบโบราณเลยได้นี่หัวหน้าเอ้ย
โอ้ แบบโบราณเลย
แบบโบราณเลยล่ะบ่ได้ ใส่ถ่านใส่ฟืน
เริ่ม เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเราจะไปชม คุณตานะครับพาชมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ติดตามรับชมในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
บ่ทันได้อัน
เม็ดโอ้นี่เนี่ยเอาไว้วิธีการเอา ขยายพันธุ์อย่างนี้นะครับ
ต้องให้มันกรอบๆ
นี่
นี่บ่ครับนี่น้อยๆนี่บ่
นี่น้อยๆนี่
โอ้นี่นะครับคือดำๆนี่นะครับเม็ดผักพาย
มันตั้งแต่กระท่ออยู่นะ
โอ
มันต้องเฮ็ด
้